ท่านผู้ชมที่เคารพครับกลับมายังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันอีกครั้งหนึ่งครับกับศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF สนามที่ 2 ประจำปี 2559 และวินาทีต่อจากนี้ไปครับคือคู่ชิงชนะเลิศของศึกมวยรอบมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวท 70 กิโลกรัมในสนามที่ 2 ของวันนี้ ทั้งสองคนครับที่แน่นอนแล้วนั่นก็คือได้สิทธิ์เข้าไปสู่รอบ Champ of the Champ กับการชิงรางวัลใหญ่ที่สุดของปี นั่นก็คือรถยนต์ไฮลักซ์รีโวครับมูลค่า 79,000 บาทสองคนแรกที่เข้าไปชิงในสนามแรกนั่นก็คือซอกาวกับฟีชีฟวันนี้เราก็ได้อีก2คน แต่ว่าต่อจากนี้ไปครับเราต้องลุ้นกันแล้วครับว่าใครคือแชมเปี้ยนประจำสนามนี้แชมเปี้ยนครับได้รับเงินรางวัล 300,000 บาทพร้อมด้วยเข็มขัดเกียรติยศรองชนะเลิศครับกับเงินรางวัล 200,000 บาท และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพบกับโฉมหน้าของคู่ชิงชนะเลิศในศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF สนามที่ 2 ประจำปี 2559 ได้แล้วครับ นี่คือ2นักชกที่ว่ากันว่าถูกคู่ถูกเวลาที่สุดครับเต็งหนึ่งพบกับเต็งสองนักมวยทางด้านมุมแดง นักชกจากอำเภอกระนวนจังหวัดนครศรีธรรมราชแชมเปี้ยนรุ่นเวลเตอร์เวทสนามมวยเวทีลุมพินีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับลูกหลานชาวใต้ ฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทย
เปิดตัวนักชกจากแดนใต้ก่อนนะครับ จากชะอวด นครศรีธรรมราช
และนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับ นักมวยคนนี้สองรอบที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มอย่างเทพเลยครับ ลอกเลียนแบบฝีมือจากครูมาศมาเต็มๆศิษย์เอกอีกหนึ่งคนครับนักชกจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นขอเสียงปรบมือดังต้อนรับนักชกจากประเทศไทย เดชฤทธิ์บูรพาสตาร์เนชั่น
รอบชิงชนะเลิศ
ยอดมวยเข่าปะทะกับยอดมวยจอมฝีมือครับใครจะเป็นแชมป์ใครจะได้เงินรางวัล 300,000 บาทอีกไม่กี่วินาทีรู้กันปรบมือดังเป็นกำลังใจ
นาทีแห่งความสำคัญนาทีแห่งการรอคอยสำหรับแชมป์สนามที่2กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า เดชฤทธิ์ในรอบตัดเชือกอยู่ในมุมแดงแต่ว่าขณะนี้รอบชิงชนะเลิศเดชฤทธิ์กลับมาอยู่ที่มุมน้ำเงินเริ่มแล้วครับฉมวกทองกับเดชฤทธิ์
มาลุ้นบนเวทียกหนึ่งนะครับของผู้ชิงชนะเลิศของ มวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวคาราวาน CPF นะครับฝ่ายแดงฉมวกทองขาวน้ำเงิน เดชฤทธิ์นี่
จัดว่าถูกคู่เลยครับ
ถูกคู่ถูกเวลาปล้ำอยู่หรือไม่อยู่ วันนี้นะครับต้องขอบคุณทั้งบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็เคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ด้วย แล้วก็วันนี้นะครับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยครับ
พูดง่ายๆก็นอกกับในแล้วครับคู่นี้ใครชอบวงนอกก็ลุ้นเดชฤทธิ์ลูกศิษย์ของสามารถพยัคฆ์อรุณใครชอบวงในก็มิตรนครชนนครหาดใหญ่ก็มาลุ้นอยู่ด้วยครับ
ฉมวกทองนั้นแดงนะครับจากชะอวดนครศรี
ชื่อเสียงการผ่านมวยครับฝ่ายแดงครับผ่านประเภทยอดมวยมาหมดแล้วครับเจ้าเพชรพนมรุ้งยอดวิชาเขาผ่านมาหมดแล้วแต่ว่าฝ่ายน้ำเงินประเภทเก่งใหญ่ครับเจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยน147
แต่ว่า
ปอนด์ก็ถือว่าเก่งใหญ่ปะทะกับเก่งเล็กแล้วครับคู่นี้
ชกถูกคู่ทั้งคู่เลยทั้งฝ่ายแดงแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินฉมวกทองนี่เขาต้องลงทุนตลอดแล้วก็เดชฤทธิ์ต้องเล่นฝีมือให้ได้ด้วยครับ
ฉมวก ฝั่ง ของฉมวกทองนั้นถือว่าต่อยในพื้นที่ต่อยในบ้านตัวเองครับเสียงเชียร์อาจจะหนักแน่นกว่า
กางเกงแดงนั้นยกที่7นะครับกางเกงสีน้ำเงินนั้นยกที่5ครับเอาละครับเดี๋ยวดูครับใครจะคว้าแชมป์รับ 300,000 แต่ว่าที่แน่ๆสองคนนั้นตีตั๋วไปรอบลึกๆแล้วครับคุณสุริพงษ์รอบจริงแล้ว
พลังที่ใช้ไปนั้นฉมวกทองใช้มากกว่านะครับในขณะที่เดชฤทธิ์นั้นต่อยน้อยกว่า
โกตองเจ๊อุ้มลุ้นที่มุมน้ำเงิน แล้วก็บอกว่าไม่ต้องปล้ำไม่ต้องปล้ำไม่ได้แล้วฉมวกทองต้องปล้ำอย่างเดียวต้องเดินชน
ครับ อย่างที่เรียนไว้ครับในนี่เป็นของมุมแดงครับบางคนบอกว่าตีท้องทะลุหรือเปล่าหรือว่าแม่จะมีหลับมีหล่นไหมประเภททั้งหมัดทั้งศอกโอ้ยลูกศิษย์ครูมาศ
เอา โอ้ โอ้ยอ้าว
ชนแล้วครับ ฉมวกทองชนครับ ไม่สนใจครับจับแล้วตี
แรงเชียร์การนำแรงเชียร์การนำคุณสายชนจากจิวเจ้ากูเซิน อีชี่เจียวหนังมาลุ้นคุณทรงฤทธิ์ศักดาจากศรีลีนาโอ้แทงไป
เสียงเชียร์จากพี่น้องแฟนมวยชาวใต้นี่ครับจะส่งเป็นพลังอันมหาศาลให้ฉมวกทอง
เอาละครับเล่นเอาบรรยากาศในโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่านั้นร้อนระอุแล้วครับนาทีนี้สตอเสียบแล้วครับสตอเสียบปลาร้ากินพอๆกันเป็นของดีทั้งสองภาค
ชนตลอดฉมวกทองไม่ชนไม่ได้อยู่นิ่งไม่เอาเอาขวาติด เอา
อาวุธยังดีทั้งคู่ครับโหแต่ฝ่ายแดงได้เปรียบเสียงเชียร์ประเภทเจ้าถิ่นเจ้าบ้าน
คู่ชิงวันนี้ต้องยอมรับถูกคู่มากเลย
อย่าลืมว่ายกที่ผ่านมาเกมที่ผ่านมานั้นเดชฤทธิ์ต่อยมะขามหวานหลับนะครับเอาละครับอย่างนี้ได้เสียครับเดี๋ยวกลับมาครับ
พักแล้วเดี๋ยวตามเชียร์กันต่อครับ ชมผลงานในยกที่แล้วนะครับคู่ชิงชนะเลิศ ฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับ อยู่ทางด้านมุมแดงนะครับในขณะที่ เดชฤทธิ์ บูรพาสตาร์เนชั่น อยู่ทางมุมน้ำเงินครับ26 กับ 27 นะครับอายุใกล้เคียงกันนี่เป็นผลงานในยกที่แล้ว ก็ถือว่าถึงอาวุธนะครับถึงอาวุธจริงๆส่วนใครจะได้เป็นแชมป์สนามที่2ต้องตามเชียร์กันต่ออีก2ยกครับ ขอบคุณสำนักงานจราจรขนส่ง บริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีคิงคอบราสีโป๊กลีน่า
ลุ้นบนเวทีนะครับขอบคุณดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์จากสถาบันพันอาหารจำกัดมหาชนบนเวทียก2
ยก
เอาครับถึงพริกถึงขิงแล้วนะครับใครดีใครอยู่ครับ ชะอวดนครศรีธรรมราชกับกระนวลขอนแก่นลากมาเสียบได้หรือเปล่าครับ โดนหมัดโดนแข้งโดนศอกไปก่อนครับฉมวกทอง
ใครจะได้คาดเข็มขัดแชมป์พร้อมรางวัลเงินสดอีก 300,000
หนักแรงหมัดศอกอยู่กับน้ำเงินครับโอ้โหแต่ว่าวงในเสียบบอกว่าเสียบ เสียบตามเสียงเชียร์เลยฉมวกทองตอนนี้ยังคู่ขี้ดูไม่ออกครับ
โอ้โหพื้นที่ตรงนี้นะครับแฟนเติมเลยเชียร์ฉมวกทอง เป็นคนพื้นว่ากันเถอะพื้นหาดใหญ่ที่นี่
หยุดไม่ได้ด้วยนะครับหยุดไม่ได้ด้วยครับ3ยกนี้หยุดไม่ได้
สมราคาคู่ชิงชนะเลิศนะครับนี่นะครับการคืนความสุขของโตโยต้าซีพีเสียบไม่เสียบอ่ะใครเสียบใครรูดมา พลิกมาเข้า
โอ้โห
เททิ้งไปเลยครับ
เทกระจาดเทกระจาดเอาเดินตลอดไม่ชนไม่ได้นะครับฉมวกทอง
ต่อยมามากกว่าต่อยมากยกกว่านะครับสำหรับฉมวกทองนักชกจากชะอวด
เป็นงูเหลือมต้องเลื้อยต้องฟักต้องบี้ต้องตีต้องชนตลอดฉมวกทองเอาโดนหมัดเอาหมัดเอาเข้าซ้ายของฉมวกทองเดชฤทธิ์ตั้งหลักเอาต่อย
เดินก็เดินดีนะครับสำหรับฉมวกทองแต่ว่าเดชฤทธิ์ลูกตั้งหลักก็ อันตรายครับ
ออกรสชาติเลยนะครับคู่นี้เอาครับใครจะคว้าแชมป์สนามนี้ นอกยังโดนอยู่นะครับในจะได้หรือเปล่าครับฉมวกทอง
นี่สู้กันแบบครบทุกรสชาตินะครับ
โอ
สู้กัน้แบบครบเครื่อง
ดูดีดูดีตลอดนอกกันในฉมวกทองแดงนะครับในเดริฟโลขวาขวาสองดอกทองเอาฉมวกทองปล้ำแล้วปล้ำกระตุกกระตุก
สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศเหลือเกินครับคู่นี้โอ้โห
โอ้โห ดูไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วครับดูไม่ออกบอกไม่ถูกจริงๆครับ
เอาครับประเภทรักผู้ใหญ่ชอบกำนันรักพี่เสียดายน้องครับจะไปแดงหรือน้ำเงิน
ใครคือแชมป์
นี่แหละครับมวยมาราธอนโตโยต้าและซีพีแม่เช็ด
โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ
ลุ้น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 
้ แม่เสียเนาเพชรยินดีตอนนี้หน้าบานไปแล้วครับ
อ้าวโอ้ นี่นะครับ
เสียเนาหน้าบานไปแล้วครับมวยอย่างนี้ดูสิครับโอ้โหจะไปฝั่งไหนเท่านั้นเอง
สุด
นี่เป็นยกที่8ของฉมวกทองนะครับเดี๋ยวตามต่อครับยกสุดท้าย กลับมาชมผลงานในยกที่แล้วนะครับผู้ชิงชนะเลิศมวยไทยมาราธอน โตโยต้าไฮลักซ์รีโวสมราคาจริงๆนะครับ นี่เป็นสนามที่2เหลืออีกเพียงยกเดียวครับลูกนี้เทกระจาดนะครับ ต่อยอัปคัตของเดชฤทธิ์เจอเตะซ้ายของฉมวกทอง ก็ถือว่าใครเป็นแชมป์สนามนี้ เด็ดขาดนะครับ เข้มข้นถึงอาวุธ แล้วตามกันต่อนะครับยกสุดท้ายยกที่3ขอบคุณบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดครับยาดมตราโป๊ยเซียนเพมเสียนน้ำตราโป๊ยเซียนบริษัทไทยประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนและปุ๋ยท็อปวัน ICP International บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตจำหน่ายท่อ PVC ท่อน้ำไทยนีเวียฟอร์แมน
มาลุ้นยกสุดท้ายนะครับขอบคุณนะครับดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์จากธนโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แล้วก็จิวเจิ้งอูเซินด้วยครับ
แม่เส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆครับคุณสุทธิพงศ์สมราคาครับต้นตำรับมวยไทย3ยกเพชรยินดีเสียเนาแม่กรรมการณรงค์พวงสวัสดิ์บอกว่าทั้งคู่อย่าเกาะเชือกแล้วก็ให้ฟังครับให้ฟังให้ฟัง
แม่
ก็อย่างว่าครับเสียงเชียร์อื้อไปหมดแล้วครับ
หูอื้อหูอื้อหูอื้อ
ครับ อ้าวต้อง อ้าวฉมวกทองอ้าวยกนี้ไม่เดินแล้วนะครับฉมวกทอง อ้าว หยุดทำไมหยุดทำไมหยุดทำไม หยุดเลยอ้าวโอ้โหนี่ป้องกันตัวแล้วนะครับฉมวกทอง
อย่าไปให้คำตอบตัวเองนะครับมวยโตโยต้ามาราธอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ บนเวทีนั้น ให้คะแนนอยู่ที่ด้านล่าง ว่าใครจะเข้าตามากกว่ากัน
ยังไม่ยอมกันครับ
มาถึงตรงนี้ครับคู่ขี้สูสีเหลือเกินแต่ฝ่ายแดงทำท่ามั่นใจคุมเกมได้
มั่นใจนะครับฉมวกทองไม่เข้า ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าตอนนี้ก็ คือเดชฤทธิ์ต้องเป็นฝ่ายเดินแล้วนะครับเพราะว่าฉมวกทองไม่เข้า
ฉมวกทองคุมมากกว่านะครับในขณะที่เดชฤทธิ์พยายามขยับ สาดยาวแล้วครับ
ป้องกันตัวแล้วนะครับ ฉมวกทองตั้งหลักคอยบังคอยโต้คอยออก เดชฤทธิ์ฝ่ายเดินยังทำอะไรไม่ชัด
เป็นยกที่9ของฉมวกทองนะครับยกนี้ ในขณะที่เดชฤทธิ์นั้นเพิ่งจะเป็นยกที่7ยกที่8ครับยกที่7
ตอนนี้มวยเดินมาตั้งรับมวยตั้งรับมาเดินโอ้โหตอนนี้แหมสถานการณ์มันยังไงครับพี่นก
แต่ว่าใครจะแพ้ชนะไม่รู้ได้หัวใจทั้งคู่เลยครับอย่างนี้เอาครับ
ไม่เข้าแล้วฉมวกทอง ผมคิดว่าทุกอย่างนี่คุมเกมได้ว่างั้นเถอะ
กลายเป็นเกมคู่ขี้สูสี
ฉมวกทองพอตั้งรับนี่กลับต่อยกลับมาต่อยใช้ได้เลยนี่ครับป้องกันอาวุธของเดชฤทธิ์ได้ด้วยหมดยก
หมดแล้วนะครับ
สุดท้ายนะครับหมดยกสุดท้าย
อดใจรอสักครู่นะครับ ใครจะได้คาดเข็มขัด เป็นแชมป์สนามที่2ของศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF สดจากโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่สงขลา สนามที่2เราชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับกับคู่ชิงชนะเลิศ ดุเด็ดเข้มข้นเลยครับตั้งแต่เริ่มในยกที่1ฉมวกทองนั้นอาจจะออกกำลังได้มากมากกว่าครับเพราะว่าต่อย3ยกมาทั้ง2รอบ นี่เป็น ยก7นะครับ ยก7ยก8ยก9ของฉมวกทองในขณะที่เดชฤทธิ์นั้นจบสั้น น็อกมะนาวหวานนั้นด้วยลูกรุนแรงคือศอกกับหมัดในยกที่1นะครับ สมราคาจริงๆครับ นี่คือมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวนะครับ ที่แฟนๆติดตามชมและก็เชียร์กันมาเข้าปีที่2แล้ว และนี่เป็นสนามที่2นะครับต้องขอบคุณโตโยต้าครับ ขอบคุณผู้บริหารของโตโยต้าทุกภาค ตั้งแต่ส่วนกลางและต่างจังหวัด ก็หวังว่ามวยไทยมาราธอนที่เรานำเสนอให้ท่านนั้นจะเป็นการอนุรักษ์เป็นทางเลือกให้กับนักมวยตัวใหญ่ๆได้มีโอกาสมีพื้นที่ได้แสดงฝีมือ ขอบคุณโตโยต้าอีกครั้งนะครับและก็ขอบคุณ CP นี่ครับ รุนแรงครับ บนเวทีเชิญครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยครับกับ3ยกของความตื่นเต้นความเร้าใจ ต่อยได้แบบสมศักดิ์ศรีจริงๆครับกับมวยคู่ชิงชนะเลิศในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังให้กับทั้งคู่สักครั้งหนึ่งครับ และผลการให้คะแนนของกรรมการทั้ง3ท่าน อยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กรรมการทั้ง3ท่านครับมีความเห็นเป็นเสียงเดียวกันครับ กรรมการสมศรีภูศรี กรรมการอรัญนุชกลาง และกรรมการบรรพตเสนผาก ให้ผู้ชนะ 29 และผู้แพ้ 28 ผลการตัดสินศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF สนามที่ 2 ประจำปี 2559 The champion is ฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทย ลำดับต่อไปครับผมขอกราบเรียนเชิญครับคุณเอกรัตน์หลีเซนครับและคุณรุ่งโรจน์ขันชลีครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับตำแหน่งแชมเปี้ยนในวันนี้ครับเข็มขัดเกียรติยศกับแชมเปี้ยนคนเก่งของเราลูกหลานจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทย และที่แน่นอนครับนั่นก็คือเงินรางวัล มูลค่า 300,000 บาทครับนี่คือรางวัลของคนเก่งรางวัลของลูกหลานชาวใต้รางวัลของแชมเปี้ยนประจำสนามที่2ฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับ และรางวัลตำแหน่งรองชนะเลิศในวันนี้ครับไม่ต้องเสียใจครับได้สิทธิ์เข้าไปยืนรอในรอบสุดท้าย Champ of the Champ อีกหนึ่งคนครับนี่คือลูกศิษย์ของพยัคฆ์หน้าหยกสามารถพยัคฆ์อรุณขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเดชฤทธิ์บูรพาสตาร์เนชั่น เงินรางวัล 200,000 บาทครับเป็นของเขา และนี่ครับคือทั้งสองคน ที่จะเข้าไปสู่รอบสุดท้ายในรอบ Champ of the Champ กับรางวัลใหญ่ที่สุดของปี รถยนต์ Hilux Revo Smart Cab มูลค่า 79,000 บาท ขอเสียงปรบมือดังให้กับคนเก่งทั้งสองคนอีกสักครั้งหนึ่งครับ กราบขอบพระคุณนะครับคุณเอกรัตน์หลีเซนครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคุณรุ่งโรจน์ขันชลีครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรถเพื่อการพาณิชย์บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและร่วมด้วยครับผู้บริหารจากบริษัทโตโยต้าพิธานพาณิชย์จำกัดแล้วก็บริษัทโตโยต้าสงขลาผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านกราบขอบพระคุณชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทุกคนวันนี้ต่อยมันต่อยสนุกมากทุกคนน่ารักมากกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ เรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีมวยสากลปิดท้ายอีกหนึ่งคู่ พักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่นะครับและกลับมาชมมวยสากลคู่สุดท้ายของวันนี้ครับขอบพระคุณครับ